สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wannapron_18 วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ ไปดูกันเลย
การใช้งานซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ คือ การใช้งานซอฟต์แวร์ภายใต้เงื่อนไขและข้อตกลงที่ระบุไว้ สัญญาอนุญาตซอฟต์แวร์ ซึ่งผู้ใช้งานจะต้องซื้อลิขสิทธิ์และติดตั้งใช้งานตามจำนวนเครื่องที่ได้รับอนุญาต และไม่ทำสำเนาซอฟต์แวร์เกินกว่าที่กำหนด การละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น การทำซ้ำโดยไม่รับอนุญาต มีความผิดทั้งทางอาญาและแพ่ง ประเภทของซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ หนึ่ง ซอฟต์แวร์กรรมสิทธิ์ ซอฟต์แวร์ที่ต้องซื้อ license เพื่อใช้งาน เช่น Microsoft Windows สอง ซอฟต์แวร์สาธารณะ ซอฟต์แวร์ที่หมดอายุลิขสิทธิ์แล้วหรือไม่ได้ถูกคุ้มครอง สามารถนำไปใช้ดัดแปลงและแจกจ่ายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ สาม ซอฟต์แวร์ใช้ฟรี ซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดมาใช้ฟรี แต่ยังมีเงื่อนไขและข้อกำหนดใช้งานที่ผู้พัฒนาได้กำหนดไว้ โทษตามกฎหมายลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ หนึ่ง การทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่ สอง บทลงโทษ สาม การฟ้องร้องทางแพ่ง